ละครชีวิตรัก เงารักไร้ค่าตอนที่ 9 เชนมาค้างที่บ้านของทอฝันทำให้โอมโมโหหึงมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ขอบคุณมากนะคะคุณเชนที่ช่วยดูแลที่หนึ่งจนหลับ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วหรอครับ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณสักหน่อยค่ะ แต่ว่าคุณก็ช่วยทำให้ นอกจากช่วยทำอาหารแล้วก็ยังช่วยฉันดูแลลูกด้วย ขอบคุณมากจริงๆนะคะคุณเชน ผมเต็มใจครับ เพื่อคุณทอแล้วผมทำได้ทุกอย่างเต็มใจมากที่สุด ว่าแต่ คุณให้ผู้ชายคนนี้ค้างที่บ้านด้วยเหรอครับ ทอไม่ได้อยากให้ค้างหรอกค่ะ ไม่เคยคิดจะให้เขาค้างด้วย แต่ผู้ชายคนนี้ก็ถือวิสาสะเข้ามา ทอไล่ยังไงก็ไม่ไป ก็เลยไม่รู้จะไล่ยังไงค่ะ หน้าด้านหน้าทน ไล่แล้วก็ยังทนอยู่ได้ คุณทอคงไม่ใจอ่อน คิดจะกลับไปคืนดีกับเขานะครับ ไม่หรอกค่ะ อะไรที่ทอบอกว่าไม่เอา ให้ตายยังไง ทอก็ไม่กลับไปเอา ถ้าเป็นแบบนั้นผมจะดีใจที่สุดเลยครับคุณทอ หมอโอมได้ยินทอฝันพูดแบบนั้นกับเชนก็หงุดหงิดหนัก ทอ ทำไมจะต้องให้คนอื่นเข้ามาอยู่ในบ้านแบบนี้ด้วย คุณเชนเขาไม่ใช่คนอื่น ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่มีเงินที่จะมาทำโรงงานปลาร้า ก็มีแต่คุณเชนที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นสำหรับฉันแล้วเขาไม่ใช่คนอื่น เอาล่ะเอาล่ะ ผมรู้ว่าผมผิดนะทอ แต่ตอนนี้ผมสำนึกผิดแล้ว ผมก็ไม่รู้จริงๆนี่ ว่าคุณไม่ได้เป็นคนขับรถชนแฟนเก่าผมตาย ต่อให้เป็นฉันหรือว่าเป็นพี่แนทที่ชนแฟนเก่าของคุณ แต่การที่คุณล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น แกล้งทำเป็นรัก แกล้งขอแต่งงานแบบนี้มันก็ไม่สมควร แต่คุณก็ต้องเข้าใจหัวอกของผมบ้างสิ แฟนผมถูกรถชน แต่คนชนไม่ได้รับโทษอะไรเลย ฉันเข้าใจ ฉันถึงได้ไม่โกรธคุณ ไม่ได้เกลียดคุณ แต่ฉันแค่ไม่อยากเห็นหน้าคุณ เข้าใจไหม ผมต้องทำยังไง เราถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ มันไม่มีทางหรอกหมอโอม ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เพราะฉันไม่ต้องการเห็นหน้าคุณ ไม่ได้อยากให้ลูกมีพ่อแบบคุณ ลูกเกิดจากฉันคนเดียว แต่ผมต้องการคุณกับลูกนะทอ ไม่ ไม่ต้องมายุ่งกับพวกเราสองคน ฉันไม่ต้องการคุณได้ยินไหม ออกไปจากชีวิตฉันกับลูกซะ แต่ผู้ชายคนนั้นเขาไม่ใช่พ่อของที่หนึ่งนะ พ่อเลี้ยงมันจะดีกว่าพ่อแท้ๆได้ยังไง อย่ามายุ่งกับเราสองคนแม่ลูก ฉันบอกแล้วไงว่าให้คุณออกไปจากชีวิตเรา ชายหนุ่มถอนหายใจหนัก เขาออกมาเดินเล่น เปิดโอกาสให้แนทมาอาละวาดกับทอฝัน แกนางทอ นางน้องชั่ว พี่แนท แกก็รู้ว่าฉันน่ะ รักหมอโอมมาก แต่แกก็ล่อเขามาที่นี่ คิดจะเอาลูกมาล่อเขาเหรอ เขาไม่ได้รักพี่แนทนะคะ ถ้าไม่มีแก เขาก็ต้องรักฉัน ไม่มีทอ หมายความว่ายังไงคะ พี่แนทจะทำอะไรทอ ฉันก็จะฆ่าแกนะสินางทอ หยุดนะคุณแนท ชายหนุ่มมาได้ยินประโยคนี้เข้าพอดี จึงเดินเข้ามาขวาง หมอโอม แนทรักคุณนะคะ แนทแลกได้ทุกอย่าง กระทั่งจะฆ่านางทอ ขอแค่ให้คุณรักแนท รักแนทแล้วก็เมตตาแนทบ้างนะคะ แนทรักคุณ ผมคงรักคนที่ฆ่าแฟนผมตายไม่ได้หรอกนะคุณแนท มันเป็นอุบัติเหตุ แนทไม่ได้ตั้งใจ คุณอยากให้แนทชดเชยอะไร คุณว่ามาเลย แนทจะจ่ายค่าชดเชยให้คุณทุกอย่าง มันจะไม่สายเกินไปหน่อยเหรอ ที่จะมาสำนึกผิดจ่ายค่าชดเชยเอาตอนนี้ ตอนนั้นแนทยังเด็กมาก แล้วก็แนทก็เมา แนทไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่คุณก็ให้คนอื่นมารับผิดชอบแทน ถ้าแนทย้อนเวลากลับไปได้ แนทก็จะรับผิดเอง จะไม่ให้ทอฝันเข้ามายุ่งเรื่องนี้เลย แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว แนทย้อนเวลากลับไปได้นะคะ หมอโอม มันยังไม่สายไปหรอก ถ้าคุณสำนึกผิดจริงๆ ผมจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องคุณใหม่ ผมจะให้ตำรวจรื้อคดีขึ้นมาใหม่ หมอโอม มันจะไม่ใจร้ายมากเกินไปเหรอคะ ผมจะเอาคุณเข้าคุกให้ได้ คุณแนท แนทได้ยินแล้วก็หน้าซีด เจ็บใจ และกลัวเขาจะไปบอกตำรวจมารื้อฟื้นคดี เธอจึงตัดสินใจยิงเขาแล้วหนีไปทันที ทอฝันตกใจมาก นำตัวชายหนุ่มส่งโรงพยาบาล หมอโอมไม่ได้สติอยู่หลายวัน ทำให้ทอฝันใจไม่ดี ราณีรู้เรื่องนี้ก็รีบมาหาลูกสาวทันที แม่ ถ้าคุณโอมเขาตาย ทอจะไม่ให้อภัยตัวเองเลย ทอเป็นสาเหตุทำให้เขาโดนยิง พี่แนทเขาโกรธ เขาก็เลยยิงหมอโอม ใจเย็นๆ มันไม่ใช่ความผิดของแกซะหน่อย แนทเขาสติแตกไปเอง มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแกเลยนะ ทอผิดที่ทอไล่เขา ทอไล่เขาไป ไม่ยอมรับเขาเป็นพ่อของลูก ก่อนตาย เขาควรจะได้กอดลูกหอมลูกบ้าง ทอผิดเองอะแม่ ทอผิดเอง แกอย่าสติแตกสิยายทอเขายังไม่ตายซะหน่อย แต่เขาก็ยังไม่ฟื้นนะคะแม่ ถ้าเขาฟื้นขึ้นมา แกจะให้อภัยเขาไหม ทอจะให้โอกาสเขาค่ะ ดีแล้วล่ะลูก ที่เขาทำไปก็เพราะเข้าใจผิด พอเขารู้ว่าแกไม่ได้ทำก็รีบมาขอโทษ แม่ว่าลึกๆแล้วหมอโอมเขาก็รักแกนั่นแหละ ค่ะแม่ ตอนนี้ทอขอแค่ให้เขาฟื้นขึ้นมาเท่านั้นก็พอ แนทโดนตำรวจรวบตัว แต่เธอวิ่งหนีออกมาจนโดนรถชนและเป็นอัมพาตทำให้ราณีต้องคอยดูแลลูกเลี้ยง แม่ครับ พี่แนทเป็นยังไงบ้างคะ ได้ยินว่าโดนรถชนเหรอ เป็นอะไรมากหรือเปล่า พิการเป็นอัมพาตหมอบอกว่าแนทจะเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต ขยับเนื้อขยับตัวก็ไม่ได้ด้วย โถเอ้ย พี่แนทน่าสงสารจังเลยนะคะแม่ มันก็คงเป็นเวรกรรมของเขานั่นแหละ ที่เมาแล้วขับชนคนตายแถมยังไม่รับผิดชอบ ทอจะขอให้หมอโอม อโหสิกรรมให้กับพี่แนทนะคะ จะได้ไม่เป็นกรรมเป็นเวรต่อกัน ดีแล้วล่ะลูก แล้วนี่หมอโอมเขาฟื้นหรือยัง หมอบอกว่าอาการปลอดภัยแล้วค่ะ เย็นนี้น่าจะฟื้น ดีแล้วลูกดีดีดี แม่ดีใจด้วยนะลูกนะ กลับไปดูเขาเถอะ ส่วนเรื่องแนทเดี๋ยวแม่จัดการเอง ค่ะ ทอฝันวุ่นหนัก ทั้งดูแลลูกและดูแลอดีตสามี โชคดีที่มังกรกับนิดมาช่วยเธอดูลูกด้วย พอดีกับที่หมอโทรศัพท์เข้ามาแจ้งว่าเขาฟื้นแล้ว เธอจึงรีบไป แม่คะ ทอต้องรีบไปแล้วนะคะ หมอโอมฟื้นแล้วค่ะ ไปเถอะลูก ขอให้โชคดีนะจ๊ะ ขับรถดีๆล่ะ หญิงสาวรีบไป ชายหนุ่มฟื้นขึ้นมาก็ถาม คุณเป็นยังไงบ้างทอ ฉันไม่เป็นอะไรค่ะ คุณฟื้นก็ดีแล้วนะ สลบไปตั้ง 3-4 วันน่ะ ฉันเป็นห่วง ผมขอโทษนะทอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วงที่ผมสลบไปไม่ฟื้น ผมฝันอะไรมากมาย แต่ตอนที่ผมฝัน ผมแค่กลัวว่าจะไม่ตื่นขึ้นมาเจอคุณอีก อย่าพูดอีกเลยค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องราวที่ผ่านมาฉันจะลืม หมายความว่าคุณให้อภัยผมใช่ไหม ค่ะ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะให้อภัยคุณ ขอบคุณมากนะทอ ขอบคุณมากจริงๆ นอนพักเยอะๆนะคะ จะได้หาย ลูกคงเป็นห่วงคุณมากแล้ว แค่ได้ยินว่าทอให้อภัยผม ผมก็ดีใจมากแล้วล่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ เหลืออีกตอนหนึ่งก็จะเป็นตอนอวสานแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะ ที่ลงในช่อง TonSon Film ค่ะ นิยายซิมทั้งหมด ตอนนี้จะลงอยู่ช่องเดียวคือ BBZ Gaming นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะคะ ว่าให้กดเข้าไปช่องไหน รวมเป็นช่องเดียวจะได้ดูต่อเนื่องทุกวันนะคะ ถ้าแยกเป็น2ช่อง มันจะทำให้ได้ลงคลิปช้าค่ะ